สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาชมรีวิวงาน ต่อนะจ๊ะตัวนี้นะคะจะเป็น กางเกงยีนผู้หญิงเนาะกางเกงยีนผู้หญิงขาทรงคละไซส์ คละทรงคละไซส์นะคะตัวนี้คละทรงคละไซส์คละแบบ นะคะ นะ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกัน กระสอบรีวิวเหมือนเดิมนะคะจะส่งให้ฟรีนะ จะส่งให้ฟรีป้ายนี้นะคะป้ายจินนี่ ไปแช่แป๊บนึงนะจ๊ะ แบบแนวแฟชั่นแต่งขาดนะ แนวแฟชั่นแต่งขาดนะจ๊ะค้าไซส์มาเลยเนาะ ค้าไซส์ ผ้าค่อนข้างใหม่นะคะค่อนข้างใหม่ มันจะมีปนที่แบบปนเอวสูงมาด้วยนะพวกนี้คุณคะ ส่วนมากมันจะเป็นแนวเหมือนขาเดฟ ขาใช้ปนแบรนด์มาเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นทรงเหมือนกางเกงแบบเอวสูงนะ แพ็คมาสี่สิบห้ากิโลนะลูกค้าตัวนี้แพ็คมาสี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวก็ประมาณร้อยร้อยตัว ร้อยถึงร้อยสิบตัว ประมาณนี้เดี๋ยวนะให้ชม ติดเอวสูงเยอะอยู่นะ เนี่ย แต่มันต้องแบบเดี๋ยวถ่ายรูปใส่หุ่นให้ดูอีกทีนึง นะคะ ถ่ายรูปใส่หุ่นให้ดูอีกทีนึงดูอย่างนี้มันดูไม่ออก มีลูกค้าถามหากางเกงยีนเอวสูงผู้หญิงอยู่รุ่นนี้ก็ได้นะคะลูกค้าแต่ตัวนี้มันเป็นรุ่นที่มันแบบแต่งขาดด้วยเนาะ แฟชั่นแต่งขาด นี่ขาดแบบเท่ๆนิดนึงสวยนะ รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะลูกค้ารับเองลดสามร้อยนะจ๊ะ มีคนขาม้ามาด้วย มีชมขาม้าติดมาด้วย ตัวนี้นะคะรหัสจินนี่หนึ่งสี่สี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋า กางเกงยีนผู้หญิง แนวแฟชั่นแต่งขาดนะคะ รุ่นนี้ติดเอวสูงมาค่อนข้างหลายตัวอยู่นะ ค้าทรงมาเลยนะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะออกเป็นแนวแบบ ออกเป็นแนวขา skinny เนาะ พวกทรงขากระบอกหรือว่าขาม้าเมื่อกี้มันติดมาตัวหนึ่งขาม้า กระบอกก็ติดมาปะหลายเอ้ากระบอกก็ติดมาบ้าง นะแต่ก็ไม่ได้เยอะ ส่วนมากเป็นแบบทรง skinny รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะจ๊ะ รับเองลดสามร้อยนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยเนาะงานก็จะประมาณนี้เลยฝากไว้ด้วยนะคะ ไป ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะคะเจนนี่หนึ่งสี่สี่เนาะกางเกงยีนผู้หญิงนะคะเป็นแนวแบบแฟชั่นแต่งขาดเนาะ มีติดเอวสูงมาค่อนข้างหลายตัวนะจ๊ะถ้าทรงมาเลยนะคะแต่ส่วนมากจะเน้นเป็นแบบเหมือนขาเดฟซะส่วนใหญ่ ขากระบอกติดมาบ้างเล็กน้อยนะคะแล้วก็มีขาม้าติดมาด้วยกระสอบนี้ เห็นตัวเดียวนะคะจำนวนตัวก็ประมาณร้อยตัวบวกนะคะสี่สิบห้ากิโลนะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมรับเองละสามร้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจด้วยจ้าขอบคุณจ้า